สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ตอนนี้ที่ขอนแก่นนะครับตอนนี้ที่ขอนแก่นนะครับก็มีการ ชุมนุมใหญ่ของนักศึกษานะครับ การชุมนุมใหญ่ของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เด็กๆมารวมตัวกันเยอะมากเลยครับณขณะนี้นะครับ ก็น่าจะชุมนุม ถ้าดูจากตอนนี้นะครับใครอยู่ที่ขอนแก่นนะครับก็มข.จะไม่ทนนะครับมารวมตัวกันที่คอมเพล็กซ์ นะครับ เพื่อประณามการคุกคามเจ้าหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ นี่ฮะ19 นาทีที่แล้วครับม๊อบที่ขอนแก่นวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับแฟนรายการครับม๊อบที่ขอนแก่นวันนี้ นักศึกษาเยอะมากครับ นี่ฮะขอนแก่นพอกันที เราตรงเข้าไปที่ Facebook ขอนแก่นพอกันทีนะครับ ใช้แฮชแท็กนี่ฮะ โอ้โห เยอะมากนะครับ ขอนแก่นพอกันที คนดู 20,000 คนครับผมพยายาม ดูนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ Facebook ขอนแก่นพอกันทีนะครับ ขอนแก่นพอกันทีนะครับแฟนรายการ ขอนแก่น ขอนแก่นพอกันที นี่ฮะอันนี้25 นาทีที่แล้วนะครับ ขอนแก่นพอกันที นักศึกษาเยอะมากนะครับ วิดีโอดิ ผมกลับไปที่ Twitter ครับขอนแก่นพอกันที45 นาทีพี่ๆเมื่อกี้ขอนแก่นพร้อมแล้วช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับ เดี๋ยวผมพยายามดูแฮชแท็กนะครับ อันนี้บอลธนวัฒน์วงชัยที่ขอนแก่นครับรวมตัวกันมากครับแฟนรายการครับนี่ฮะมขอนแก่น19 นาทีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ 22:23 น.นะครับ ร่วมประณามการสลายการชุมนุมนะฮะ ร่วมสลายการชุมนุม นี่ครับ39 นาทีที่แล้วทุกคนยังยืนหยัดอยู่นะครับ โอ้โห เรียกว่าลุกฮือกันเลยตอนนี้ที่ขอนแก่นบริเวณหน้าคอมเพล็กซ์ มีการรวมตัวนักศึกษาค่ะคนกำลังมาเรื่อยๆค่ะอยู่ขอนแก่น นี่ครับพลังนักศึกษาครับแฟนรายการครับ เพื่อน ฝากชู3นิ้ว มาดูล่าสุดครับ ล่าสุดที่ขอนแก่นตอนนี้นะครับ ในมข.คอมเพล็กซ์มีใครอยู่บ้างอยู่ที่ขอนแก่นมาชุมนุมได้ นะครับ2 นาทีที่แล้วนะครับ อยากกลับขอนแก่นนี่เลือดสีอิดนะครับโอ้โห ขอนแก่นนะครับ ดูมีวิดีโอไหม นี่ฮะมีวิดีโอหน่อยครับ นี่ฮะวิดีโอ
นามสกุลดาวดิน ผมไปกรุงเทพ เพราะตามข่าวว่า รุ่นน้องผม
นี่ครับวิดีโอครับ
ให้ถอดเสื้อ และก็กระทืบมัน หลังจากนั้น ไผ่ก็ถูกจับ
ล่าสุดครับ มีไลฟ์สดจากขอนแก่นนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ ไลฟ์สดจากขอนแก่น ตอนนี้คนดู 14,000 ครับเจอแล้วครับ
นิ่งเฉย นี่คือแสงของพวกเราชาวมอดินแดงทุกคน ก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อไป เราอยู่หน้าหอจดหมายเหตุมข มันมีหนึ่งบทเพลงที่ไม่เคยถูกบรรจุไว้ เพราะมีนัยยะทางการเมือง
คนดู 14,000ครับโอ้โห
วันนี้ เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ว่าเพลงนี้แหละคือประวัติศาสตร์ที่ เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ครับ มอดินแดงแห่งนี้เสียเมืองขอนแก่นขวัญแห่งดินแดนเสียงแคนเล่งเราให้เราสดใส การละพึก ชูช่อ